กลับมาอีกครั้งกับสุดยอดเทศกาลอาหารที่รวบรวมความอร่อยจากริมปิงถึงตาปีนะคะกว่า สองร้อย ร้านค้าชื่อดัง สุดยอดต้นตำรับความอร่อยมาไว้ใจกลางเมืองนะคะภายใต้บรรยากาศของกินริมน้ำเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ ให้ได้มาสัมผัสกับเสน่ห์ความเป็นไทยนะคะผ่านเมนูอาหารแล้วก็กิจกรรมมากมาย ภายในงาน Floating Market นะคะของกินริมน้ำที่จัดโดยบริษัทตลาดดีไซน์จำกัดและบริษัท เอ็ม บี เค จำกัดมหาชน โดยได้จัดงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานำโดยคุณวิสารนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายบริหารพื้นที่เช่า และผู้เช่าสัมพันธ์บริษัท เอ็ม บี เค จำกัดมหาชน คุณอาเนตและคุณสุธีนะคะตัวแทนผู้บริหารบริษัทตลาดดีไซน์ สองเก้าหนึ่งห้า จำกัด พร้อมด้วยแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะนักร้องแล้วก็นักแสดงหนุ่มสุดฮอตอย่างหนุ่มนัททิวนะคะเข้าร่วมงาน พร้อมเชิญชวนแฟนๆมาเที่ยวงานนะคะ โดยจะได้พบกับไฮไลท์สุดพิเศษนะคะกับโซนหนังกลางแปลงภายในงานนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
ครับผมก็วันนี้มาเป็นอ่าเหมือนเป็นนักแสดงนะครับที่จะสามารถช่วยกระจายข่าวเรื่องงานงานนี้ครับผมเป็นงานของกินริมน้ำนะครับ Floating Market นะครับจัดที่มาบุญครองครับผมก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ผมคิดว่ามันเป็นการเป็นการเหมือนแบบช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศเรานะครับก็เป็นการรวบรวมของกินที่อร่อยมากๆเจ้าดังๆนะครับแบบทั่วเมืองไทยเลยมารวมกันอยู่ที่นี่ที่มาบุญครองครับผมก็จัดถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับพฤษภาคมก็อยากให้ทุกคนมาเหมือนแบบ มาหาของกินอร่อยๆด้วยกันมาช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับผมผมว่าสายกิน happy แน่นอนคือสายกินน้อยคุมอาหารเห็นยังรู้สึกว่าอดใจจะไม่ไหวเลยครับใช่ใช่ครับใช่ครับแล้วก็มีแบบผลไม้มีขนมไทยนะครับผมแล้วก็มีเหมือนเป็นของดังจากภาคต่างๆอะไรเงี้ยครับผมก็มารวมกันอยู่ที่นี่ด้วยครับใช่ครับก็ถ้าเกิดช่วงนี้ใครอยู่แต่กรุงเทพแต่ว่ามีของกินจากจังหวัดต่างๆที่เรารู้สึกว่าเราอยากกินอ่ะก็เดินทางมาที่มาบุญครองได้นะครับผมคือถือว่าเป็นวันปลดปล่อยหรือว่า cheat day สำหรับสายออกกำลังกายก็สามารถเลือกที่จะมา cheat day ที่นี่ได้ครับก็ฝากงานนะครับผมของกินริมน้ำนะครับผม Floating Market นะครับจัดที่มาบุญครองนะครับก็มาได้เลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวัง มีแต่ของกินอร่อยๆเต็มงานเต็มชั้น G ที่นี่เลยครับมาบุญครองครับ
คุณผู้ชมสามารถมาร่วมสัมผัสกับรสชาติความอร่อยนะคะของเมนูอาหารต่างๆภายในงานตลาดกลางกรุง Floating Market ของกินริมน้ำได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาที่ชั้น G นะคะบริเวณลาน Avenue A ถึง C และก็ที่ Center Hall นะคะศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center โดยสามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่ Facebook Fanpage ของตลาดดีไซน์เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ได้เลยนะคะ